ทันทุกด้อ
ด้อ
ม
อ่า
อย่างสวยงามใช่ไหม
<laughs>
ผมสร้างอภิธานนี้หลายอัน
อ่ะหนึ่งสองสาม
เอ้ย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการทันทุกด้อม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 อยู่กับทันเช่นเคยค่ะ และวันนี้ค่ะทุกคนค่ะจะชวนทุกคนมาฟินจิกหมอนค่ะ ไปกับสองหนุ่มสุดน่ารักนะคะ น้องภูมิแล้วก็น้องเซนค่ะ จากซีรีส์หวานใจผู้ใหญ่จอม
สวัสดีครับผมแซคสุวพลครับรับบทเป็นผู้ใหญ่จอมครับ
สวัสดีครับผมภูมิที่ไม่มีสระอิรับบทเป็นโยธินครับ
โอ้โห เราสองคนเรียกว่าเพิ่งมาเล่นคู่กันเป็นครั้งแรก
ใช่ครับ
เป็นยังไงคะ คุณล็อกมงหรือว่ายังไงคะคุณเซนคะ
ไม่ก็น้องเขาเหมาะสม
มัดตัวมาเลย อ๋อ มาสมครับ
เหมาะสมในการที่จะมาเป็นตัวโยธินอะไรเงี้ยก็เลยได้มาเล่นกับน้อง
นี่น้องภูมินะคะความภาคภูมิใจที่เราได้มาเล่นกับประธานค่าย
โห
มันเป็นยังไง
เอาแล้วสิค่าย Idol Factory ต่อไปต้องเป็นของผมแน่นอนละ
อ่า
ยอกยอก
ล่าสุดเขาจะยึดค่ายแล้ว
ได้แล้วไม่เพราะผมบุกรุกขึ้นไปถึงห้องประธานค่ายแล้วไง
อ๋อ อ่าโอเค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 นี่คุณเป็นใครเนี่ย
เออ ต่อเลย แฝงตัวมา
แปลงตัวมา
ครับ
ยึดบริษัทเหรอ
ใช่ตอนนี้ยึดห้องนอนประธานบริษัทละ
อ๋อโอเค ไม่อยากได้อะไรให้หมดแหละ
อ๋อแน่นอน
อ่า
ได้
นะทุกคนค่ะอะเล่นกันเป็นครั้งแรกแต่ว่าคุณสองคนนี่คือเจอกันมานานแล้ว
ใช่เมื่อ
นานขนาดไหนคะ
ย้อนอดีตไปเมื่อ5 ปีที่แล้วฮะ
ไม่เมื่อสมัยอยุธยา
โอ้โห
ที่แบบเจอกันอ่ะ
อ๋อตอนนั้นนะที่เรานั่งกินชาเย็นด้วยกันใช่ไหม
เออได้คุยกันมาก่อนอ่ะ ชาเย็นชาเย็นไม่กินชาดำจำผิดเหรอเนี่ยสั่งชาดำมาอ่ะปีที่แล้วแล้วผม
<laughs> อ๋อชาดำเหรอ ผมอยู่ที่สุพรรณอยู่เรียนมัธยมอยู่ตอนม.5 ไงก็เจอพี่เขาพี่เขาก็ชักชวนเข้ามาอยู่ที่บริษัทด้วยกันอย่างเงี้ยฮะ
ครับ โอ้
ใช่แล้วก็
ตอนพี่เขามาชวนเราไงคะไอ้คนนี้จะมิดหรือไม่
เออมิจจี้ป่ะ
มิจี้หรือเปล่า
<laughs> เราก็มาเลยเพราะเราเชื่อไง
<laughs> มาเลย เราใจง่ายเหมือนกัน
เพราะเราเห็นหน้าเขาเราก็เอ้ยเชื่อเขาต้องเป็นคนดีอยู่แล้วก็เลยมาเลยครับไม่ได้ทันคิดเลย
<laughs> คร
ครับ
ับ เขาหลอกล่อไหมเขาหลอกล่อไหม
ทำไมหน้าตาหนูถึงไม่เชื่อเลย
ไม่ ผมเก็บกระเป๋านะแล้วก็ออกจากบ้านไปเลยแล้วก็มาอยู่นี่เลยครับ
ง่ายๆเลย
ไม่ก็พาก็จริงๆก็คือชวนน้องมาอยู่ด้วยกันนี่แหละมาดูแล่กันก็ดูตั้งแต่มหาลัยเรียนเอ่ยที่อยู่อาศัยนู่นนี่นั่นจนเนี่ยจะเรียนจบแล้ว
ใช่ครับ ใช ครับ อืม ใช่ฮะ
โอ้ค่าเทอมก็คือดูแลจัดการหมด
ไม่ใช่ผมจ่ายเอง
ใจเองใจเอง
<laughs> กำลังหาคนจ่ายอยู่แป๊บนึง
เออ
ก็บอกแล้วใส่ชุดนักศึกษามาหา
<laughs>
เออเราก็น่ารักเลยแหละครับก็อยากแบบว่าให้น้องแบบมาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยก็เลยชักชวนแหละอ๋อถ้าเล่นซีรีส์ผมเล่นมาตลอด
ครับ อ่าใช่
เพราะผมรับเชิญรับอะไรอย่างเงี้ยมาตลอดตลอด
เอาแบบเต็มตัวเต็มใจแบบนี้
แต่ว่า ถ้าเป็น นักแสดงนำเนี่ยอันเนี้ยคือกลับมาน่าจะรอบ5-6
ถูกต้อง
ปีได้
โอ
ครับใช่
้ เป็นยังไงบ้าง มันต้องมีเคาะไหมสนงสนิมไม่มีเนาะ
จริงๆเหมือนกันจริงๆผมมองว่าซีรีส์ละครจริงๆมันมีความไม่ต่างกันมากแต่มันอาจจะเป็นแค่ในเรื่องของบริบท
อ่าฮะ
อืม
ของตัว
อืม
อืม
บทของอะไรอย่างเงี้ยมันก็แค่เรามานั่งแบบเข้าใจเราเลยว่าความจริงๆเราเป็น
อืมอืม
safe zone อยู่แล้วอะผมมองว่าไอ้ส่วนซีรีส์วายเนี่ยเป็นส่วนที่เราเติบโตมา
ครับ อืม
ถูกต้องฮะ
เราอยู่กับเขามามันก็เลยเป็นสิ่งที่เราแบบไม่ได้ปรับตัวอะไรครับก็แล้วอีกอย่างคือผมไม่ได้ห่างหายจากซีรีส์วายนะ
อืม อืม เออเออเออ
ผมอยู่เบื้องหลังตลอดผมทำตลอด
อ่า
เออ
อะไรเงี้ยก็
อ่าใช่ฮะ
เออ
ผมก็จะอยู่มาตลอดอะไรเงี้ย
อืม
อีก
ครับ
อืม
อย่างคือในวงวานซีรีส์วายเพื่อนๆก็จะเห็นจะอยู่กับวงวานเพื่อนๆซีรีส์วายซะเยอะอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
เรียนอยู่ ครับ
ครับ
เออ
ประมาณนั้น
อย่างเรื่องนี้ค่ะ เป็นแนวแบบสาวน้อยบ้านนาสปาบ้านทุ่งเออ
ครับ สวมใส่ผ้าถุงฟังเพลงลูกทุ่งไทย
อ่า
อ่ามาเป็น
โอเค
เกิดทัน
กลอน นี่ไง
เรื่องนี้ก็จะมีความแบบเจอความยากลำบากประมาณหนึ่งเพราะว่ามีทั้ง
ครับ เป็นด้วยใช่เป็นด้วย
ขี่ควายใช่ไหม
location ที่ร้อนมากๆด้วยนะ
เออ เออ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 ยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
คือ ทุกกองที่เราเห็นหรือทุกซีนที่เราเห็นนะคือเราอยู่แค่ในห้องแอร์
ครับ อ่า
แค่3คิวเท่านั้นจาก30กว่าคิวอะครับทุกคนแต่คือผิวเรานี่คือ
เปลี่ยนเลย
ทุกเปลี่ยนเลย
อืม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 
ใช่แล้วก็แบบเจอความร้อนนะ
เป็นสปาบ้านทุ่งจริงแต่เป็นสปาแบบผิวแทนอะ
จะ เออเออเออ
อาบไปอาบผิวมา
ครับ
คือเราถ่ายในวันที่ประเทศไทยอากาศร้อนที่สุดด้วย
อ
วันนั้นคือเหงื่อืแตกทั้งวันขนาดอยู่ในห้องแอร์ยังเอาไม่อยู่นะ
ม อืมอืมอืม
ใช่
แอร์เราไม่ได้ใช้เลย
อืม
แอร์อย่างเงี้ยมันที่ทุก location เราไปอะโอ้มันเมามาก
ครับ
อืม
ผมจำได้มีซีนที่ไม่มีผมอะผมขึ้นไปบนรถอะแล้วผมไปนั่งบนรถตู้ผมแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือรถตู้ผมแอร์พัง
ใช่มันร้อนมาก
แอร์พังเลยจำได้ไหมที่แอร์พี่พังอะ
จำได้ฮะ
ผมก็งงว่าแอร์ผมพังเฉยเลยเพราะแบบอากาศมันร้อนจนแอร์ผมพังอะ
ร้อนเกินใช่แล้วก็ต้องสู้กับพวกแมลงอีกหรือพอเราไปถ่ายในป่าหรือว่าในเขามันจะเจอแมลงเยอะใช่ไหมตรงนี้ก็แบบภูมิเคยโดนกัดจนเดินไม่ได้ด้วยเท้าบวมอะฮะรู้ไม่รู้น่าจะเป็นยุง
ครับ อืมอืมอืม อืมอืม จริงเหรอ โดนอะไรกัดไม่
โดนเซน โดนเซนกัด
เจอตัวการแล้ว
<laughs> ขอยาถอนพิษหน่อย
อ๋อ
แล้วผมเป็นตรงนี้ด้วยนะที่
ค่ะ
ฮะ
เป็นผมเป็นตรงนี้นะ
แล้วพี่เซนก็กัดตรงนี้ด้วย
พี่เล็กก็
พี่กัดตรงนี้แหละ
อ๋อ
ใช่เวลาแต่เวลากัดพี่จะชอบไล่ขึ้นมา
อ๋อ
เอ้
เออ
ย
เขาขยับขึ้นมานิดนึง
บน ได้ได้ฮะ
อะไรอย่างเงี้ยเออ
เออเออครับ
ครับ <laughs>
ถ้าซีนยากสำหรับภูมิจะเป็น love scene ที่นาบัวครับ
อืม ว้าว
ใช่เพราะว่ามันเป็นการคือหลาย ๆ ที่เราจะเห็นว่าแบบการ love scene ก็จะอาจจะอยู่ในห้องนอนหรือแบบอะไรที่ใน indoor แต่นี่เป็น
อืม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 
outdoor แล้วก็ในน้ำอย่างเงี้ย
อืมอืม
ความยากมันคือเราต้องแบบอยู่ในน้ำแล้วเราต้องจูบกันนะครับแล้วขาเราก็ต้องเหยียบบัวไว้ไม่ให้บัวมันขึ้นมาบังกล้องหรือบังหน้าแล้วก็บัวก็จะมีหนามด้วยฮะเมื่อทิ่มเราเราก็ต้องจูบแล้วก็เจ็บอย่างเงี้ย
เออเออ ครับ
ผมต้องเล่าอย่างนี้ซีนนี้นะครับคือเราอ่ะก็จะเห็นภาพดูแบบขวัญเรียมจูบกันนาบัวสวยงามรักโรแมนติกภาพเราเป็นอย่างนั้น
อืม ได้
เราเจอแต่ช็อตแรกตอนนั้นคือเราต้องลงน้ำปึ้มขึ้นมาเป็นลูกแพะเลย <laughs> ต้อง
ต้องเปลี่ยนเลยนะ
เวทลุกเวทลุก
ขึ้น แล้วต้องขึ้นยังไงให้เป็นลูกแพะให้หล่อ
แก้เลย ใช่
อันนี้เป็นโจทย์หนึ่งละผมต้องหันไปสบตาเขาแล้วต้องทำไงก็ได้ให้บัวเนี่ยไม่บัง
ต้อง
เพราะเราต้องจูบมันต่อ
อ่า
สิ่งที่ผมทำผมยังไงไหมครับอันนี้เป็นก้านบัวนะมันมีหนามนะใช่ไหมมันมีหนามนะ
ใช่
ข้างล่างอ่ะก็เป็นโคลนหอยเชอรี่จุ๊บๆอยู่ข้างล่างมันก็จะตำมันจะเอยเดินก็ยากเพราะมันดูดอยู่หอยเชอรี่ก็จะบาดขามันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ดู
ครับ
ผมก็ใช้วิธีเอาขาอย่างเงี้ย
อ่า
อ่า
ใช่
มือผมอยู่อย่างนี้นะมือผมอยู่อย่างนี้นะเพราะมืออ่ะมันเห็นไงมันคือน้ำมันลงมานิดนึงมันมีความใสมันจะ
เออเออเออ
อ่า
เห็น
เออเออมันก็เลย
ใช่
เราต้องใช้โชว์ศักยภาพที่อันมีอันน้อยนิดของเรา
ต้องใช้
ด้วยการ
ขาว
ยิมนาสติกมาแล้วค่ะทุกคนค่ะ
แล้วมันคือการแบบคือถ้าจับอย่างเงี้ยน้องบูมันจะโยก
เออเออ
มันต้องใช้นิ้วโป้งคีบ
โอ้
แล้วไปอย่างเงี้ยแล้วก็ปุ๊บแล้วผมจำได้ว่าคือถ้าอยู่ใต้น้ำอ่ะผมอยู่ท่าอย่างเงี้ยเหมือนพับเพียบอ่ะแล้วผมก็อยู่อย่างเงี้ยแล้วก็จูบน้องภูมิใช่ไหม
ย อืมอืม อืม
ผมก็ออกมาผมก็ ทุกอย่างดูมีความสุขมากตัดไปดูข้างล่างชึ่งอย่างเงี้ย
ซึ่งทางทำงานกันหนักมากฮะ
ที่รายการอยู่อย่างเงี้ยน้องภูมิอย่างเงี้ย
ครับ
ผมอยู่อย่างงี้ใช่ไหม
อ่า
เออเออ
อย่างสวยงามใช่ไหม
อืม
แต่ขาผมอยู่อย่างเงี้ย
<laughs>
คือตากล้องแต่ละคนจะแบบล่ำลือเรื่องนี้ของผมมากว่าผมสร้างอภินิหารนี้หลายอัน
อ่า
อีกอันหนึ่งที่ยากเหมือนกันก็คือเป็นซีนเหมือนเป็นไผ่อะครับ
อ่า
แล้วเราต้องไปตามหาคนอะไรเงี้ย
ต้องฮะ
อันนี้ผมวิ่งไปคนเดียวสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาก็ให้กล้อง GoPro มาตัวหนึ่งผู้กำกับบีบผมเลย พี่ว่าเซนทำได้
กล้องให้เองเลยว่างั้น
เขาก็ ให้กล้องตัวใหญ่กล้องตัวเล็กอะไรผมมาอย่างเงี้ยผมก็ถือของผมมือนึงผมต้องถือกล้องนะมือนึงผมต้องเล่นแล้วผมต้องเล่นยังไงก็ได้ให้มือผมเนี่ยดูไม่มีถือกล้องผมก็ถ่ายเองเล่นเองจับกล้องอย่างเงี้ยเดินกล้องสวนไปคิดมุมอยู่ตรงนั้นอะ
อ่าใช่
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นอะเวลาทำคือไผ่อะเวลามันแห้งแล้วมันจะบาดใช่ไหมครับ
บาท
ไม่ใช่ไผ่มันคืออะไรนะ
ต้นอ้อย
ต้นอ้อยมันจะบาดแต่
ไม่ใช่บาท
พอถ่ายรอบแรกออกมาแล้วอะ ผมรู้สึกมันปลอม
อืม ทางมันเดินไปแล้ว
ทางมันเดินไปแล้วอะแล้วแบบมือผมคือแบบกวัดแกว่งอย่างเงี้ยแบบปึ๊บ
ง่ายๆไม่ได้เออเออ ฝากไปแล้วเออเออ
เราต้องทำให้ดูแบบว่าเฮ้ยเรากวัดแกว่งแล้วสองมือสองมือไม่พอมันต้องมีปล่อยมือกันบ้าง
เหมือนเรา เออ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 
ผมก็ทำอย่างเงี้ยผมก็จับแล้วก็ยึดที่อกเงี้ยแล้วก็บีบเสร็จปุ๊บผมก็
อย่าบอกนะเออ
<laughs> เราก็ถือใหม่เดี๋ยวเราไปดูในซีนกันนะครับเราก็เลยแบบพออันเนี้ยมันถางแล้วใช่ไหมมันไม่เนียน
อืมอืม
ผมก็วิ่งเข้าไปเลยเขาบอกผมเลยนะว่าอย่าเข้าไปนะเดี๋ยวมันภาพสวยจริงรู้ว่าเซนจะทำอะไร ผมไม่ฟังใครเลยผมเข้าไปดงโหภาพสวยมาก
อ่า
มีพระอาทิตย์เป็นริมไล่ดินโอ้โหสวยออกมาแผลเต็มแขนโดนบาด
อืมอืม
ผมบอกผู้กำกับแล้วว่าให้ตัดมาเป็นแบบนี้ผมด้วยแบบช็อตพิเศษ
เอาแบบไม่ตัดลงอ่ะ
คือ ไม่ลงก็เอาอันเนี้ยมาให้ผมหน่อย
เออ
เอาซีนนี้ให้ผมหน่อยเอาแค่ GoPro เนี่ยมาก็ได้
อืมอืมอืม
อ่า
ไม่ถ้าเขาไม่ตัดส่งไฟล์มาเดี๋ยวตัดเอง
เออ
ครับ
เออเอออ่ะให้คะแนนความพยายามเขาเท่าไหร่ดีคะภูมิ
โอ้เต็ม 10เลยครับเกิน10ด้วยเพราะผู้กำกับบอกให้เล่นแค่นี้เขาเล่นเกิน
เออ อืม
เขา professional ครับ
วงล้อหวานใจขอถามเธอหน่อยได้ป้าดินี่เป็นช่วงต่อไป
เป็นพิธีกรเองเลยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเลยเหรอเลยเหรอ
นะครับ ช่วงต่อไปนะครับวงล้อหัวใจนะครับไอ้วงล้อหวานใจนะครับขอถามหน่อยได้ป้าเย้
และผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ไม่ใช่ เลข 7เลข8เหรอเลข 8 โอเค
เจ็ด แปดเลขแปด
เลข4
เลขห้าครับผมนี่ครบยังครับ
โอเค ครบแล
ครบแล้วสามคำถาม
้วอ่ะมา
มาครับ
สู่คำถามของเราค่ะ น้องเซนได้เบอร์3 คำถามมีอยู่ว่าส่วนไหนของอีกฝ่ายที่เวลาเรามองแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยเขาตกเราได
เบอร์สาม ว้า ครับ
อ่า
้
อ่ะให้มองให้มองนาน
น่าจะ น่าจะเป็นปากไหมฮะ
อุ๊ย
ๆเฮ้ย
เขาเป็นคนปากแบบนุ่มนิ่มนะเหมือนเยลลี่น่าจีบ
จริงเหร
น่าจูบ
เออเฮ้ยคุณรู้ได้ไงเนี่ย
อ
ผมจูบบ่อยอยู่
เอ้ยโอ้
เดี๋ยวผมตอบให้แป๊บนึง
เอ้ย
ใจเย็นใจเย็น
เออ
น้องภูมิได้เลข1นะคะ
เลขหนึ่งครับ
เลข1เขาบอกว่าถ้าสมมติว่าคุณมีวันว่างตรงกัน
อืม
คุณอยากพาเขาไปชาร์จแบตที่ไหนดี
โอ้โหคำตอบนี้ง่ายมากๆนะวัดครับ
<laughs> ใช่ไหมพี่เจนเขาสายวัดเนาะ
ไม่ต้องคิดเลย ใช่พาเขาไปวัดอยู่แล้วฮะ
อืม
ไม่คิดจะพาพี่ไปสวนสนุกพาไปดู
ไปทำบุญ
เออเออ
ธรรมชาติทะเลเมืองนอกเมืองนาพระงาอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
สุดท้ายพี่ก็บอกไปวัดไหม
อืม
นี่ แต่คือวัดดีที่สุดเอาวัดที่เขาชอบไปแล้วกันเขาจะมีวัดประจำของเขาอยู่ครับ
เออ
ผมไปทุกวัดอะ
ใช่
ไป <laughs> น้องเซนครับนิสัยของน้องภูมิที่เหมือนเราและต่างกับเรา
ครับ
อ่า
เว้ยเขามีความแบบ พยายามที่จะได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งเหมือนผม
อืม
ก็คือความขยันอะไรบางอย่างที่ผมมาชอบมากๆในตัวเขาซึ่งผมรู้สึกว่ามันเห็นตัวเองในวัยเด็กเขาหรือว่าแบบ
อืม
passion
ครับ
ของเขาอะในเรื่องธุรกิจในเรื่อง
อืม
วงการบันเทิงอะไรเงี้ยเขามีความใกล้ๆผมที่ผมได้เห็นในตัวเขาอะไรเงี้ย
อืม
อ่า
ประมาณนั้นแบบหลายข้อผมเมื่อประมาณตอนเข้าวงการใหม่ๆเมื่อ 7-8 ปีที่แล้วเนี่ยผมแอบเห็นในตัวเขาเยอะพอสมควรเหมือนกัน
ฮะ
อะไรเงี้ยก็เลย รู้สึกว่าแล้วเขาก็เป็นคนขยันครับก็เลยหวังว่าอยากให้ทุกคนเห็นแบบว่าความพยายามของเขาอะแล้วก็รักเขาเหมือนที่เรารัก ประมาณนั้น
อื
อ่า
ม
ซึ่ง
เอ
แล้วไง
ครับ
ออ่ะคำถามของน้องภูมิค่ะเขาถามว่าถ้าสมมติว่าคุณทะเลาะกัน
ครับ
แบบเออมันไม่เข้าใจกันจริงๆอ่ะคุณจะมีวิธีการง้อพี่เซนยังไง
เอาง้ออะฮะพาไปกินขนมหวานครับผม
เออ ว่าไปกินขนมหวาน
ขนมหวานอะไรได้ที่มีรสชาติหวานไม่ได้เป็นน้ำแข็งใสโอ้ยไอติมเลยเอาผมนึกออกแล้วโดยเฉพาะไอติมซื้อมาง้อเขาได้
อืมอืมอืม
ใช่ไหมฮะหายไหมครับถ้า
พี่เซนหายไหม
ไม่พอสองแท่งอ่ะสองแท่งแท่งเดียวอาจจะไม่หายสองแท่ง
เคยเห็นที่เขาซื้อเป็นสกู๊ปใหญ่ๆป่ะ
เออเออเออ
ซื้อให้พี่สัก10 สกู๊ป
อ๋อถึงจะ
หายแน่นอน
หายแน่นอน
เออหายไปทั้งคู่เลยคราวนี้พอกินไอติมเสร็จปุ๊บ
ไปกินด้วยกันเลย
<laughs> กินด้วยกัน
กินด้วยเลย
เสียงก็หายไปเลยเพราะเย็นมากอย่าช็อก
เออ <laughs> นี่เห็นตากล้องพี่ไหมนะนั่งเขินหน้าแดงเลย
ฮะ
<laughs> เพลงที่อยากมอบให้น้องภูมิมีเพลงอะไรบ้างขอหนึ่งเพลงเอาเป็นแนวไหนเป็นแนวไหน
ขอเป็นยุคคุณนะยุคคุณอ่ะ
ยุคผมด้วยเหรอ
เออต้อง
เออ
เก็บเพลงรักนี้เป็นของขวัญ
เป็นของขวัญเออ
ใช่ไหมให้
อ๋อ
ไอเธอได้รับรู้
เธอได้รับได้รู้
อ๋อเพลงนี้
หัวใจของฉันเออ
มันคือเพลงนี้มันไม่ใช่เพลงอกหักนะแต่มันเพลงที่ผมแค่รู้สึกว่ามันสามารถส่งให้กันได้และอยากให้เก็บเอาไว้ว่าไม่ว่าเราจะอยู่ด้วยกันไม่ได้อยู่ด้วยกันเจอด้วยกันไม่ได้เจอกันวันนี้อาจจะเติบโตหรือไม่เติบโต
ครับ อืม อืมอืม
แต่เราจะมีกันและกันเสมอ
อ่าอุ้ยความหมายดีมาก
โอ้ย
ก็ ผมรู้สึกว่าใน moment เรามันจะมีความแบบสนุกสนานอะมันคงจะเป็นแบบ loving you too much so much very much right now ได้ไหมมันจะมีความนี้อยู่
ได้ นะเพราะฉะนั้นเพลงที่เข้ากับยุคของน้องก็คือเลิกกักแล้ว
อะไรน้องภูมิอ่ะ
ไม่เกี่ยวนะ เพลงนี้พี่เซนชอบร้องนะ
ถามชื่อเพลงว่า อากุ
น้องภูมิแต่กุหลาบเราแล้วว่าเป็นอกหักนะ
ไม่อันนี้พี่ชอบร้องไง
เจ็บมาจนหัวใจเสเวนะ มาหลอกให้รักเนี่ย
อ๋อให้ผมเลือกเพลงให้เขาจะร้อง อ๋อรู้แล้ว
เอาเพลงดีๆ3เพลงที่แบบสมมติถ้าจะเอา3เพลงนี้มอบให้กับพี่เซนต์ศุภพงษ์อุดมแก้วกาญจนาผมจะมอบเพลงอะไรให้กับพี่อ่ะ
พี่ชอบร้องเพลงนี้รักคุณซะยิ่งกว่าใคร
ไหนลองสิ
ไม่ผมร้องไม่ได้แต่พี่ร้องได้ผมเห็นพี่ร้องบ่อย
งั้นน้องเซนร้องน้องภูมิเต้นค่ะ
อันนี้ต้องมีกลองนะแทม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 
รักคุณซะยิ่งกว่าใคร
อ่ะหนูเต้นนะหนูเต้นนะ
ได้
รักคุณเสียยิ่งกว่าใครมอบกองดวงใจเอาไว้ที่คุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใครเห็นคุณ
โอ
เค
น้ำบัตรนาวได้ไหม
แจมจะแดมแจม
ว้าวนะบัดนะเอาเต้นเต้น โดนใจ
เชื่อหัวใจ
หัวดื้อไม่เชื่อใคร
เป็นเพลงประกอบซีรีส์
แต่เชื่อใจ
โอ้
ตัวเอง ประมาณนี้
อันสุดท้ายเขาบอกว่าขอท่าเซลฟี่คู่กัน3รูป
ได้
เออ
ยากมากเฮ้ยถ่ายอะไร
ยากไปไหมอ่ะกดเลยลูก
ทางคุณหันหน้ามาหันหน้ามา
โอ้หันไม่ได้ หันไม่ได้แล้ว
หันมาทางพี่หันมาทางพี่หันมองไม่เห็นหรอกคุณ
อันนี้หันได้เท่านี้ ขอเคล็ดละเฮ้ย โอเค
ทุกคน อ่ะโอ้นี่ก็เรียกว่าแบบ สนุกสนานเนาะกับน้องๆมากๆเลยทีเดียวนะจ๊ะอ่ะให้ทั้งคู่ฝากผลงานกันหน่อยละกันครับผม
ได้ครับ ก็ฝากทุกคนติดตามนะครับหวานใจผู้ใหญ่จอมกันด้วยนะครับผมก็เป็นเรื่องราวความรักนะครับผมระหว่างผู้ใหญ่จอมกับโยธินนะครับผมมาลุ้นกันว่าความรักของเขาจะเป็นยังไงนะครับผมฝากติดตามด้วยกับหวานใจผู้ใหญ่จอมครับ
ทุกวันศุกร์นะครับเวลา 3 ทุ่มครึ่งทางช่อง Workpoint หมายเลข 23 นะครับหรือว่าสามารถรับชมแบบ uncut ได้ที่ช่อง YouTube Idol Factory เวลา 4 ทุ่มครึ่งต่อจาก Workpoint ได้เลยครับ
เจอกันครับ
ให้ฝากถึงแฟนๆอีกสักนิดหนึ่งที่ติดตามพวกเราค่ะ
ก็ขอบคุณแฟนๆนะครับที่ติดตามพวกเรานะครับผมมาตลอดเวลาตั้งของผมอาจจะหลายปีหน่อยนะครับของน้องภูมิอาจจะแบบว่า
ก็แฟนๆทุกคนที่ติดตามอยู่นะตอนนี้
นะครับก็จริงๆคือไม่สำคัญว่าคุณมาก่อนมาหลังมาช้าหรือมาอะไรครับแต่สุดท้ายแล้วสำคัญที่ว่าพวกคุณแบบว่ามอบความรักให้กับพวกเราแล้วเราก็อยากจะมอบความรักให้กับพวกคุณทุกคนแบบรักทุกคนมากๆนะครับใช่ไหมครับน้องภูมิ
ครับผมที่ เราสามารถสร้างรอยยิ้มให้ทุกคนได้
อ่า
และทุกคนสามารถสร้างรอยยิ้มให้เราได้
ใช
ขอให้ทุกคนอยู่กับเราไปนานๆนะครับ
่ ครับ
แล้วก็ฝากซีรีส์ของเราด้วย หวังว่าจะสร้างความสุขให้กับทุกคนนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมเย้เย้เย้เอาวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องภูมิกับน้องเซนมาก ๆ เลยนะคะน้องๆแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ มีผลงานอะไรใดๆ บอกดาราเดลี่ได้เลยนะ
ได้เลยได้เลยครับ
ได้เลยครับ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้พวกเราสามคนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย ทันทุกด้อม